ดีใจที่ได้เจอกันนะฮะ ให้เราอธิษฐานร่วมกัน พระบิดาเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ได้เตรียมให้กับเราในวันนี้ ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ถ้อยคำของพระองค์ จะเป็นถ้อยคำที่เข้าไปฝังเป็นเมล็ดพันธุ์อมตะ ที่อยู่ในหัวใจของเรา และสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเรานั้นจะได้รับการรดน้ำจะเติบโตขึ้นและเกิดผลมากมายขอบพระคุณสำหรับพระวิญญาณของพระองค์ที่จะประทานความสว่าง ความรู้ และการเปิดเผยการสำแดงของพระองค์ลูกขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้น สำหรับชีวิตทุกชีวิตที่ได้ฟังและจะได้รับการเปลี่ยนแปลง ลูกขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมนเรายังคงศึกษาพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีอยู่นะฮะ เรายังอยู่ในสดุดีบทที่ แย่งกันตอบใหญ่เลยนะฮะ <laughs> บทที่ โอ้เสียงอื้ออึงฟังไม่ออก บทที่25นะครับสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ข้อที่เท่าไหร่ครับ17นะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามมาที่ข้อที่21เลยนะครับ สดุดีบทที่25ข้อที่21ดาวิดผู้เขียนสดุดีได้อธิษฐานไว้ดังนี้ ขอให้ความสุจริตและความเที่ยงธรรมสงวนข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่ ผมจะกล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกๆสัปดาห์เราศึกษาจากข้อพระคัมภีร์หลักสาเหตุที่ผมอยากใช้เวลากับข้อหนึ่งนานๆเพื่อที่เมื่อเราได้กลับไปอ่านด้วยตัวของเราเองแล้วข้อนั้นเราจะเห็นอะไรได้มากขึ้น คุณเคยรู้สึกไหมเหมือนเวลาคุณอ่านพระคัมภีร์ทำแต้มเนี่ย <laughs> ปีหนึ่งฉันจะอ่านให้ครบรอบคุณทำแต้มจริงๆนะคุณไม่ได้อะไรกลับมาเลย ผมไม่ได้หมายถึงการอ่านพระคัมภีร์ปีละ1รอบไม่ดีไม่ได้อย่างนั้นแต่ผมอยากจะบอกคุณว่าไม่ว่าคุณจะอ่านปีละ1รอบ2รอบ10รอบขอให้คุณใช้เวลาในการย่อยอธิษฐานทูลขอพระเจ้าประทานความสว่างให้กับคุณก่อนที่คุณจะอธิษฐานแล้วอย่า อ่านแบบทำแต้มทำเวลานะครับค่อยๆอ่าน และระหว่างที่อ่านทูลถามไปด้วย แล้วนั่นแหละที่พระเจ้าจะประทานคำตอบให้กับคุณรู้ไหมว่าเรามีใครติดต่อมาหาผมนะฮะไม่ว่าจะทางอีเมลหรือว่าทางโทรศัพท์แล้วมีคำถามเรื่องพระคัมภีร์ผมเองจะมีความสุขมากแล้วผมเชื่อว่าพระเจ้าเป็นยิ่งกว่านั้นอีกเมื่อคุณอ่านพระวจนะแล้วคุณไม่เข้าใจแล้วคุณไม่ยอมปล่อยให้ข้ามไปแต่คุณอธิษฐานทูลถามพระองค์พระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในคุณ จะเปิดเผยจะให้ความสว่างกับคุณ ดังนั้นผมจะอ่านข้อนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่คุณจะได้จำได้ นะฮะ กษัตริย์ดาวิดได้อธิษฐานไว้ว่าขอให้ความสุจริตและความเที่ยงธรรมสงวนข้าพระองค์ไว้เพราะข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่ หลายคนถ้าเราถามในวันนี้คุณขออะไรพระเจ้าบ้างคนหนึ่งบอกขอบ้านอีกคนหนึ่งขอรถอีกคนหนึ่งขออะไรก็ตามที่มันใช้เงินซื้อได้ แต่เราเคยอธิษฐานทูลขอสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ไหมครับ ฮะ ขอในเรื่องให้ตนเองเป็นคนที่สุจริต เป็นคนที่เที่ยงธรรม เป็นคนที่ตรงอยู่ในเส้นทางของพระเจ้า คุณทราบหรือไม่ว่าถ้าคุณขอสิ่งที่ประเสริฐมากกว่าสิ่งที่เงินซื้อได้ นอกจากคุณจะได้สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้คุณจะได้สิ่งที่เงินซื้อได้ด้วย ปราศจากความสุจริตปราศจากความเที่ยงตรง คุณไม่สามารถรับพระพรของพระเจ้าได้ คุณอาจจะมีเงินเข้ามาแต่เงินนั้นจะหมดไปคุณอาจจะได้เงินเข้ามา แต่คุณจะได้ความโศกเศร้าแถมเข้ามาด้วย แต่พระพรของพระเจ้านั้นจะไม่แถมความเศร้าโศกให้กับคุณ เอเมน คุณเบื่อชีวิตที่วิ่งแสวงหาเงินและมีแต่ความทุกข์ตลอดเวลาไหม ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนคำอธิษฐานของเราใหม่ พระบิดาเจ้าขอบ้านขอรถขอ เอาใหม่นะฮะอันนั้นเอาไว้ขอทีหลังเริ่มต้นพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงสอนลูกถึงเส้นทางของพระองค์ให้ลูกเป็นคนที่สุจริต เป็นคนที่เที่ยงธรรมเป็นคนที่ตรงต่อสายพระเนตรของพระองค์หากมีทางใดในชีวิตของลูกที่ยังคดอยู่ความคิดใดที่มันไม่ตรงในทางของพระองค์ขอพระองค์แจ้งแก่ลูก ขอพระองค์พิสูจน์ลูกขอพระองค์ค้นดูในหัวใจของลูกและให้ลูกได้ประจักษ์ถึงเส้นทางนั้น และบอกแก่ลูกว่ามีสิ่งใดที่ลูกต้องเปลี่ยนแปลง ลูกจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เอเมน เมื่อคุณทำแบบนั้น พระเจ้าจะพอพระทัย พี่น้องครับถ้าคุณมีลูกสักคนหนึ่ง และคุณรู้ว่าคุณมีความสามารถที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาได้ แต่คุณมองเห็นแล้วว่าวันนี้เขาเป็นคนที่นิสัยคดโกง <laughs> เขาเป็นคนที่ขี้โกหกเขาเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ คุณรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่คุณมีจะต้องตกเป็นของเขาแล้วคุณรู้ว่าทรัพย์สมบัตินั้นจะแถมความเศร้าโศกเข้ามาในชีวิตของเขาคุณว่าจริงไหมครับ มีคนมากมายที่พ่อมีสตางค์มากแต่ลูกชั่ว ไม่อยากจะใช้คำนี้แต่ว่ามันเป็นความจริง แล้วพอพ่อของเขาตายไปแล้วลูกจะขยายความชั่วได้มากขนาดไหน เงินไม่ใช่มูลรากแห่งความชั่ว การรักเงินคือมูลรากแห่งความชั่ว เงินจะเป็นตัวขยายตัวตนที่แท้จริงของคุณถ้าคุณเป็นคนที่ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมเมื่อเงินเข้ามาในชีวิตของคุณมันจะขยายความชั่วมันจะทำให้คุณได้ตามใจปรารถนาชั่ว เอเมน วันนี้ถ้าคุณออกนอกทางของพระเจ้าคุณยังไปได้ไม่ถึงสุดจินตนาการของคุณเพราะว่าเงินมันไม่พอ แต่ลองคิดดูถ้าเงินมันเข้ามาอย่างที่ คุณสามารถได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการมันจะขยายความชั่วคุณได้มากขนาดไหน แต่กลับกันถ้าเราอธิษฐานทูลขอพระเจ้าให้จัดการท่าทีในหัวใจของเราให้ตรงอยู่บนทางของพระองค์แล้วเมื่อพระเจ้าอวยพระพรด้านทรัพย์สินเข้ามาทรัพย์สินเหล่านั้นจะถูกนำไปใช้เพื่อแผ่นดินของพระเจ้า เอเมน ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข และไม่มีความทุกข์เศร้าโศกแถมมา เอเมน พระเจ้าไม่มีปัญหาถ้าคุณมีเงิน แต่พระองค์ไม่ประสงค์ที่จะให้เงินมีคุณ พระเจ้า ไม่ว่าอะไรถ้าคุณจะครอบครองเงินตราบเท่าที่เงินไม่ได้ครอบครองและเป็นเจ้าของคุณ ดังนั้นให้เราเปลี่ยน เริ่มต้นก่อนที่เราจะทูลขอสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราสามารถใช้เงินซื้อได้ ทูลขอสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ พระเจ้า ลูกขอให้ ความสุจริตและความเที่ยงธรรมนั้นสงวนลูกเอาไว้ปกปักรักษาลูกเอาไว้พี่น้องครับถ้าคุณดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้าคุณดำเนินอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมคุณจะไปที่ไหนการปกป้องนั้นจะอยู่เหนือชีวิตของคุณพระเจ้าจะเป็นโล่ให้กับคุณ แต่ถ้าคุณแสวงหาแต่ทรัพย์สินเงินทองคุณแสวงหาแต่ความเพลิดเพลินในชีวิตและคุณมีนิสัยที่ออกนอกเส้นทางของพระเจ้าคุณจะพบกับความทุกข์ใจรายวันคุณจะพบความทุกข์ใจในครอบครัวคุณจะพบความทุกข์ใจท่ามกลางเพื่อนฝูงคุณจะพบความทุกข์ใจท่ามกลางที่ทำงานของคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยน แสวงหาที่จะให้พระเจ้าดัดคุณใหม่ ทำตัวเหมือนคุณเป็นดินเหนียวที่พระเจ้าจะปั้นคุณขึ้นมาใหม่ ให้เป็นไปตามชอบพระทัยของพระองค์ถึงเวลานั้นทรัพย์ทั้งหลายจะเข้ามาในชีวิตคุณและจะไม่เป็นปัญหาให้กับคุณแต่จะเป็นพระพร เอเมน งั้นเงินไม่ใช่มูลรากแห่งความชั่วจริงๆแล้วเงินสามารถถูกนำมาใช้เพื่อให้ความเพลิดเพลินในชีวิตนี้ได้ เอเมน ถ้าคุณไม่เชื่อแบบนั้นคุณเอาเงินมาให้ผมก็ได้ สักวันหนึ่งแล้วคุณลองอยู่โดยไม่มีเงิน <laughs> แล้วคุณจะรู้ว่าวันนั้นเนี่ยเวลามันไม่มีอะไรกินมันเป็นยังไง ดังนั้นพระเจ้าประทานทรัพย์มาให้เพื่อที่คุณจะ ชื่นชมยินดีบางคนบอกว่าอย่าไปขออะไรจากพระเจ้าเราต้องอยู่แบบถ่อมใจ เราต้องอยู่แบบไม่มีอะไร แม้พี่น้องถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงคุณไม่ต้องไปทำงานแล้วล่ะ เพราะเมื่อคุณไปทำงานพอถึงสิ้นเดือนคุณก็ได้ เงินคุณได้มูลรากแห่งความชั่วเข้ามา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับพระเจ้าสอนให้เราทำงานเพื่อที่เราจะได้มีให้กับคนอื่นเอเมน ดังนั้นพระเจ้าต้องการที่จะให้เรามีทรัพย์เข้ามาตราบเท่าที่ทรัพย์นั้นไม่ได้เป็นเจ้าของเรานะครับบอกคนข้างๆนะครับอย่าให้ทรัพย์ครอบครองคุณเป็นอันขาด วันนี้เราสำรวจตัวเองแล้วหรือยัง ว่าวันนี้เราออกนอกเป้าหมายแล้วหรือยัง เป็นไปได้ว่าปีที่แล้วนะครับหัวใจของเราต่อตรงกับพระเจ้า เราตั้งมั่นที่เราจะ เต็มที่กับพระเจ้าในทุกๆด้าน แต่ไม่แน่วันนี้ สิ่งต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ วันนี้เราเริ่มที่จะคดออกนอกเส้นทางของพระเจ้าทีละนิดแล้วทีละนิด วันแรกที่เราเริ่มคดออกมันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแต่ในเวลาที่ยาวนานออกไปคุณจะออกนอกเส้นทางมากขึ้น เหมือนกับเรือเดินสมุทรนะฮะ เมื่อคุณจะเดินทางไปไกลๆเนี่ย คุณตั้งเข็มออกนอก ทิศทางของมันเพียงแค่องศาหนึ่งในระยะยาว